สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับสิบล่างสูตรที่เก้านะครับแนวทางย้อนหลังสิบสองงวดด้วยกันจะเริ่มตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมหกสี่นะครับเป็นสถิติทั้งต้นนะครับฝั่งนี้เป็นเลขดับนะครับแถวนี้นะสำหรับสูตรในการคำนวณหนึ่งตุลาหกสี่ผมจะบอกในงวดวันที่หนึ่งตุลาหกสี่เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับว่าหลุดงวดไหนบ้างนะครับผมนะตอนนี้ก็ยังไม่หลุดมาดูวันที่หนึ่งตุลาหกสี่นะครับแสนสิบครั้งที่สามแสนสิบครั้งที่สามนะครับศูนย์เจ็ดเป็นเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับออกแปดสามหลักสิบเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขเจ็ดนะครับผมสิบหกตุลานะครับห้าเจ็ดสิบสองได้สองเป็นเลขดับออกสามแปดหลักสิบเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขสองนะครับสองดับ สองไม่มาหนึ่งพฤศจิกายนนะครับสาม เก้าเป็นสิบสองได้สองเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ